คุณปารีณาครับ ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้างฮะ
เหมือนเป็นการตายแล้วเกิดใหม่
อุ้ยยังไงฮะ
คือเหมือนชาติที่แล้วดิฉันเป็นนักการเมืองเป็นเกษตรกร
แล้วทุกวันนี้ล่ะ
ดิฉันขอเป็นพลเมืองที่ทำหน้าที่แบบปารีณาต่อไป
ครับผมแล้วหลังจากนี้คุณปารีณาจะทำอะไรต่อฮะ
ก็คงจะเป็นเกษตรกรเหมือนเดิม
ก็คือทำฟาร์มเหมือนเดิมเลย
ต้องหาเงินไปสร้างค่ะหาเงินไปสร้างฟาร์ม
แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยสรุปมันคือยังไงฮะ
ตรงนั้นเขาคืนไปหมดแล้วไงคะ
แล้วอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนานาล่ะ
พอพอทราบว่ามันเป็นสปกเนี่ยดิฉันก็ทำหนังสือส่งมอบคืนพื้นที่พร้อมอสังหาริมทรัพย์ของดิฉันให้ไปเลย
โอ้โหพอคุณพูดแบบนี้นี่เหมือนเรียกคะแนนความสงสารนะฮะ
ดิฉันจะเรียกทำไมนี่คือชีวิตจริงเป็นเรื่องจริงที่สังคมรับทราบ
ครับผมตอนนี้ก็คือหาเงินทำฟาร์ม
ใครให้เท่าไหร่ดิฉันก็ใส่ได้หลักพันก็ใส่เข้าไปหมื่นก็ใส่เข้าไป
หลักพันหลักหมื่นนี่ก็คือเอาหมด
ไม่อะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเอาหมด
ล่าสุดนี่เป็นไง
รถก็ขายไปคันหนึ่งแล้ว
ได้มาเท่าไหร่
ได้สี่แสนห้าหมื่นบาท
แล้วเป็นไงฮะ
อันนั้นก็เอาไปใส่ในฟาร์มเลย
ผมถามจริงมีคนรู้ใจยังฮะ
หาไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟนเหรอครับ
อย่าไปมีเลยอย่าไปมีเลยอย่าไปมีเลย
ทำไมล่ะฮะ
ตอนแรกว่าก็ห้าหกปีก็ว่าจะมีค่ะ
พอคิดดีๆแล้วเป็นไง
คือขอให้ดิฉันมันสงบก่อนคือขอให้ดิฉันมันสงบก่อน
คุณปารีณาชอบคนแบบไหนฮะ
ชอบคนใจดี
และยังไงอีก
ชอบคนมีอายุเยอะ
feel แบบเราตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ๆ <laughs> คือมันอบอุ่นชอบ
จะรวยจะจนนี่ก็ไม่เกี่ยง
ยังไงก็ได้รวยจนก็ได้ไม่ได้ไปถือแต่ว่าขอให้แบบเป็นคนใจดีพูดเพราะๆสุภาพบุรุษพูดเพราะๆสุภาพบุรุษ
เอ้าโอเคขอให้คุณปารีณาโชคดีนะครับเอ๊ะท่านสุภาพบุรุษไหมฮะ
ตอบ